เพลงต่อไปนี้ฉันต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะอืมสวยนิดนึง เซ็กซี่ Can I be sexy? Can I be sexy? อืมสวยนิดนึง ก็งงๆอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง เซ็กซี่ เซ็กซี่ แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมา dance กันหน่อยแล้วล่ะ ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม ข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไง Can I get the left side, please? Alright, let's go to this one. Three.
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหนไหน ไหนไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคูณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้ง เชฟ น่ารักไหมพี่
ดูสภาพตัวเองเลย หน้าตาอย่างกับแมงกะพรุนโดนเหยียบ ฉันไม่แคร์
เชฟสเลนเดอร์นะเออเซ็กซี่
ดูสภาพตัวเองเลย
น่าสวยน่าสีน่ารักที่ต่อ ที่ที่ต่อ
หุบปากเธอน่ะหลังหุบปาก อีบ้า อีเลว ฉันไม่กลัวแกหรอก
เชฟ ไม่ล่าไม่ล่านักเคลานักคลอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ
ขอร้านเดียว อ๋อเหรอบาทเดียวฉันก็ไม่เสียหรอกนะ อ๋อ ไม่แตะให้มันเสนียดหรอก โถ่ย อีนางหน้าโหดไม่เอาก็ได้วะ
เชฟ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากโนกนูน บ กลบหารคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชพบ๊ะบ๊ะน่ารักไหมพี่
เชฟ slender เซ็กซี่
น่าสวยน่ากินน่าตีชีตอ เชพ
ผู้หญิงคนนี้ประหลาดมาก ประหลาดจนโลกไม่ลืมเลย
ดูโรคจิตอะ
โอ้ย สุดๆอะเลิกพูดได้แล้ว จะพูดอะไรนักหนาฮะ
เชพ ล่าล่านักเคลานักเคลา รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชพบ๊ะ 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 เชฟ